วันที่ขนลุกก็ต้องมาถึงแล้วเมื่อ Nintendo เปิด store ประเทศไทยอย่างเป็นทางการ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ทุกคนจะต้อง จำเอาไว้และบันทึกเอาไว้เลยนะครับ ในหน้าของวงการวิดีโอเกมคอนโซลว่า Nintendo ได้เข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการและมีความพร้อม มีความสมบูรณ์มากที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าวันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 Nintendo ได้ทำการเปิด Store eShop อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ถึงแม้จะมีบางส่วนบางอย่าง ยังไม่มีความสมบูรณ์แบบ 100% แต่อย่างน้อยก็ได้เห็นทิศทางแล้วนะครับว่า Nintendo พวกเขาเองพร้อมที่จะเข้ามาทำการตลาดในประเทศไทย อย่างจริงจัง เหมือนกับ PlayStation ที่ทำมาก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งถ้าหากใครไปที่เป็นพี่น้องเกมเมอร์นะครับในยุคอดีต 70 80 90 นะครับหรือว่าจะเป็นช่วงต้นๆ 2000 นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ยากมากจริงๆนะครับกับการเข้ามาทำการตลาดของเหล่าผู้ผลิต ในทางฝากฝั่งของเครื่องเล่นเกมคอนโซลในแต่ละแบรนด์นะครับว่าพวกเขาเองนั้นจะมองเห็นถึงศักยภาพหรือ ตลาดในทางฝั่งประเทศไทย ว่ามันมีความพร้อม ที่จะลงทุนได้จริงเหรอ นะครับเพราะเราก็รู้นะครับว่าในอดีตนะครับ โอ้โห เรียกว่าไม่แทบจะไม่หันชายตามองเลยก็ว่าได้นะครับกับการที่จะเข้ามาโฟกัสในการทำการตลาดในประเทศไทยในทางฝั่งของเครื่องเล่นเกมคอนโซลในแต่ละแบรนด์นะครับยิ่งถ้าใครที่ติดตามช่อง aconztv ในช่วงของชีวิตเกมเมอร์นะครับตั้งแต่ในช่วงของยุคเครื่องเล่นเกมคอนโซลตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับก็ต้องบอกเลยว่า มันยาก นะครับมันยากมากจริงๆแต่มาในวันนี้เป็นไงล่ะครับปี 2025 Nintendo พวกเขาเองก็พร้อมที่จะตบเท้าเข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเพราะถ้าหากเพื่อนๆเห็นทิศทางของ Nintendo ตั้งแต่ในช่วงตอนต้นปีนะครับก็จะรู้ว่าพวกเขาเอาจริงแน่กับในตลาดของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดช็อปนะครับเปิดตัว store ที่สยามพารากอนนะครับค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ขนาดใหญ่เลยและตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 ก็วางจำหน่ายอยู่ในกลุ่ม tier แรกๆนะครับเรียกว่าไม่ได้มีระยะเวลาห่างกับในประเทศบ้านเกิดอย่างประเทศญี่ปุ่นหรือว่าในทางฝากฝั่งของอเมริกานานสักเท่าไหร่ นี่แหละคือสิ่งที่เหล่าพี่น้องเกมเมอร์ ได้ สนับสนุน แบรนด์ที่ชื่อว่า Nintendo ตั้งแต่ในอดีตจนมาถึงวันนี้นะครับและมันก็ได้งอกเงยออกมาให้เห็นแล้วนะครับว่า สิ่งที่เหล่าพี่น้องเกมเมอร์ช่วยสนับสนุน support ทั้งตัวฮาร์ดแวร์เองก็ดีตัวซอฟต์แวร์เองก็ดี เสียงเหล่านั้น ทาง Nintendo บริษัทแม่ที่ประเทศญี่ปุ่นเขาเองก็รับรู้นะครับว่าในตลาดในประเทศไทยของเรานั้นมีศักยภาพและมีความพร้อม ที่จะ เข้ามาลงทุน ในทางด้านของตัวแบรนด์ Nintendo ซึ่งผมเองต้องบอกเลยนะว่าค่อนข้างที่จะปลื้มปิติและ ขนลุกเลยนะตอนที่ผมอัปเดตไปเนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าก็คงจะเฉยๆนะครับเฉยๆคงจะไม่ได้มีความรู้สึกอะไรมาก นะครับเพราะว่าเราก็ผ่านพ้นกับช่วงที่ PlayStation เข้ามาทำการตลาดก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ ก็คงคิดว่าจะเข้าไปดู ตัวStore ที่เป็นตัว eShop สักหน่อยแค่นั้นเอง นะครับแต่ พออัปเดต ตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 เป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันปัจจุบันปั๊บนะครับ ก็ลองเข้าไปดู กับตัว eShop และเข้าไปดูในตัวเกม
ว้าว ราคาไทยบาทมาแล้วกับ Store
แต่ละเกม เมื่อ เปิดหน้าเข้าไปปุ๊บ
eShop
เห็นตัวราคาเป็นสกุลเงินไทยบาทเท่านั้นแหละ ผมรู้สึกขนลุกเลยนะ เพื่อนๆคนอื่นผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมเองที่อยู่ในวงการวิดีโอเกมมาอย่างยาวนานเนี่ยเหมือนอย่างที่ผมเองพูดไปตั้งแต่ตอนต้นนั่นแหละว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน นะครับว่า Nintendo จะเข้ามาทำการตลาดในประเทศไทย อย่างสมบูรณ์แบบนี้ พอเห็นตัวเกมที่เป็นสกุลเงินไทยบาทปุ๊บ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  บอกไม่ถูกนะ แต่รู้สึก ปลื้มนะครับปลื้มปิติเพราะว่าเราเองก็เป็นแฟนปู่นิน มาตั้งแต่ในวัยเด็ก ถึงแม้เพื่อนๆบางคนที่ดูช่อง aconztv อาจจะ บอกว่าช่องนี้เป็นแฟนบอยฝั่ง PlayStation นะครับ อาจจะคิดแบบนั้น ไม่ค่อยมีข่าวคราวของทางฝั่ง Nintendo มากเหมือนกับในทางฝั่ง PlayStation ผมเองก็เคยบอกกับเพื่อนๆนะครับตอนหลังใหม่ ว่ามันเหมือนกับไม่จำเป็นต้องพูดเยอะนะครับกับตัวแบรนด์ Nintendo เพราะมันอยู่ใน สายเลือดอยู่แล้ว เรียกว่าเราเองเนี่ยเกิดมาในยุคที่ Nintendo มองตาก็รู้ใจประมาณนั้นนะครับ ผมก็ จะจัดตัวเกมที่เป็นสกุลเงินไทยบาท เบิกเลิกสักหน่อยนะครับก็เดี๋ยวก็ดูก่อนว่าจะเล่นเกมอะไรดี ก็เห็นมีหลายๆเกมก็มีการลดราคา ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกัน นะครับ ส่วนเพื่อนๆล่ะ รู้สึก ปลื้มดีใจ เหมือนเช่นผมหรือเปล่า นะครับที่ Nintendo ก็เข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ อย่างสมบูรณ์ได้แล้วกับในวันนี้ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ในตัวคลิปนี้นะครับ ตัวคลิปนี้ผมเองก็คงจะยังไม่เอามาพูดคุยในเรื่องของตัวประเด็นต่างๆ มาสักเท่าไหร่นะครับ เพราะค่อนข้างที่จะ ยังพูด มากกว่านี้ ก็คงยังไม่ได้นะครับ เพราะผมเองก็ยังไม่ได้ใช้ตัวบริการของตัว eShop ที่เป็น store ประเทศไทย อย่างจริงจัง นะครับ เดี๋ยวในตัวคลิปต่อๆไป ก็คงจะได้มาพูดคุย กับตัว Nintendo Switch 2 กันมากขึ้น สำหรับในตัวคลิปนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆนะครับ กับความรู้สึกที่ผมรู้สึกกับ Nintendo ในวันนี้ที่พวกเขาให้ความสำคัญกับพี่น้องเกมเมอร์ชาวไทย มากขึ้นแล้ว และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ